สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าวันที่ส,สี่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดสวัสดีค่ะพ่อดื่มนมตอนเช้านะคะนี่อยู่นี่จริงๆต้อนรับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ เดร์มิพรีเมียมเพื่อรถอีวียูิทดลองสไตใหม่ๆและทำใหน่งไปอั้นไมาอดื่มนมนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพอดื่มนมตอนเช้าค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะคอสวัสดีค่ะขอบคุณที่เขจาจอเ้าจใจนะคะพอดื่มนมตอนเช้าค่ะอุ้ยหมดขวดแล้วหมดขวดแล้วโอ้ สวัสดีค่ะเอ้ยขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะมคหมดขวดเลยเจอน้ำไม่ชอบกินกพได้กินนะ้ำหมดขวดเลย กินน้ำกินน้ำเ<อ>ปล่าอาาุ้ยขอบคุณคุณกตจยาและพ่อแม่นะคะให้กุหลาบมาเยอะเลยอขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ให้กุหลาบมานะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่เคาจเคอใจให้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเช็ดปากเช็ดปากเดี๋ยวเอาชิชูเปียกเช็ดปาก อันนี้อันนี้ชัดก่อนอันนี้อันนี้ชัดก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่ <c oughs> ชูเปียกเช็ดปากด้วย พอดื่มนมตอนเช้าอ <saliva> <sk> ุ <what do you know anyways> ้ยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงรายล้ว้ะจะติดตามกลับนะคะคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณจิตติศิษยาและพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให้ผมอะไรอ่ะสวัสดีค่ะคุณมนูนงานชื่อผิดขออภัยนะคะผมก็ติดเตียงครับ25ปีอ๋อค่ะค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้พ่อทานนมแล้วเดี๋ยวพ่อจะทานยากับกล้วยหลังอาหารอุกดิ่งค่ะตั้งกล้องพังตั้งกล้องพังอุ้ยขอบคุณคุณมนูนะคะให้หัวใจส้มมาขอบคุณมากค่ะขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงเรวยๆยนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงเังดูเลยค่ะขอบคุณที่ให้หัวใจส้มแล้วก็ของขวัญนะคะขอบคุณมากค่ะพ่อจ้าคุณมนูนให้ของขวัญมาพ่อชูสองนิ้วให้แล้วขอบคุณที่เคาะใจเาใจให้ขอบคุณที่ให้หัวใจส้มมานะคะขอบคุณที่ให้ของขวัญขอบคุณมากค่ะพ่อดื่มนมแล้ว พ่อชูสองนิ้วชูสั่นนิ้วจนบังหน้าเลยสองนิ้วบังหน้าพอสวัสดีค่ะขอบคุณที่เคาเจอข้าใจให้นะคะสามยสี่สิบใจขอบคุณค่ะโอ้พ่อเก่งมากๆเลยกินหมดแล้ว ใบใบอะไ <All right? S 2> รคะคุณนนคุณมนูษ <c oughs> ขอบคุณที่ให้หัวใจซ่อมมานะคะขอบคุณมากค่ะยินดีต้อนรับค่ะพอทานลงหมดแล <c oughs> ้วอาา่ <c oughs>

ยินด uhm, like, like. ีต้อนรับค่ะยินดีต uh ้อนรับทุกท่านเลยค่ะหรือแล้วก็แบงค์ชาติเสนอได้สองเท่าค่ะแบงคก็วัฒนธรรมเสนอสองชื่อแบงค์ชาติเสนอได้สี่ชื่อใบใบอะไรคะคุณมณูนสวัสดีค่ะคุณมณูนอ๋อ พิมพ์มผิดขอโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีที่ได้รูจักนะคะมีคนดูแลไหมคะมีคนดูแลไหมคะใครดูแลคุณมนนยูนอยู่ค่ะ ขออภัยนะคะที่ถามอันนี้พ่อนะคะดูแลพ่ออยู่ค่ะขอบคุณที่เขาจะเข้าใจให้นะคะห้าร้อยเก้สิบเอ็ใจมนูนยินดีที่ได้รู้จักนะคะอัาเารวมงรอแ่าถึงแม้จะคนตัดนจไปนานแต่ยังมีคท้อหัวแม่บเกิ รวมถึงอดีตพนักงานเป็นชาติในอดีตพนักงานก็ยังหัวัสดีค่ะขณะที่มีรายงานว่าสวัสดี320ท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจบางท่านขอบคุณมากค่ะขอบคุณหัวใจส้มนะคะมีแฟนครับอ๋อจ้าดีจังเลย จะได้ดูแลใกล้ชิดเนาะขอบคุณนะคะที่บอกโอ้ยน่ารักแฟนน่ารักแฟนดูแลใช่ไหมล่ะขอบคุณค่ะที่ที่เข้ามาเป็นเพื่อนมามาให้กําลังใจกันขอบคุณมากค่ะมีช่องไหมคะมีช่องอ๋อได้ไลฟ์สดบ้างป่าคะเนี่ย สวัสดีต้อนรับนะคะคุณมนูนสวัสดีค่ะการรักษาระยะห่างันเหมาะสมระหว่างการเมืองกับการธนาคารกลางตามมาตรฐานสากลจะกลายเป็นเื่อเดีกนารเลอกใช้ยาให้นะการยกสทองคำจะดึงดันไปก็ทะลายตัวเองทำไมส่วนที่เอามาประกอบคุณเศรษิดวิ่งคงทานข้าวหานสุดเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการของห่อันดัลสองร่ำเตีคย รายกอคออลก็กรเก็ต้องใช้คาว่าเป็นโมกคือการ่ออกมาแสดความคิดามแรงเจ็ดเวเจ็ดเยเดเยายกแขรงท้ายจะเปันการอ้โหสุดยอดขาดขี่เมื่อวานรัฐมนตรีช่วยมหาไทยคุณยิรรัตน์สัเร็จวานี้พาวีโคสโคุชัยแล้วเราเหมืนอความว่า ข้ออ้างของผู้ต้องการล้มล้างพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งสร้างเขาจะนักเตะที่ไม่ดีต่อนักการเมืองและพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามตนเองทําให้นักการเมืองถูกมองในแง่ร้ายว่าจะทําแต่สิ่งไม่ดีถือเป็นวิธีของผู้ฝับเปลยรัฐประหารหากสมมติว่านั้นเสนอค่าวด้วิธีนี้จะเป็นอุปสรรคในการเข้ามาแบบรุกรานถ้าดครับ สวัสดีค่ะหนกับาดวนีแูนจะการะเพื่อเราอง้าขก็นยาเม็ดแรกนะสีดำแบบนี้นะคะคอ่าท่านเป็นยาแก้ที่สนับสนุนโดยออ l u n u t r i t i ี n ่ะ

สิบเอ็ดชั่วโมงรวมเป็นยี่สิบสามช่วม่อวันเสาร์หรือวันอึ่รเพร่อวานนี้สอบต่อยวันสามย้จนถึงเมื่อวานนี้หกโมงเย็นยังไม่เสร็จเลยอันดูสอบเอาเป็นว่าทอะไรความเมื่อวานนี้สวัสดีค่ะของคุณขนาความคุณพอุณตัพรบอกนะครับผู้สอเจาหน้าที่ตำรวจจะไม่ได้รงว่ากการอย่าไรต่อไปเพราะจะบอกว่าจอบหมายเรียกใคร ยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจให้นะคะเจ็ดร้อยหกสิบหกใจขอบคุณค่ะก็ดื่มนมแล้ว

พาอทานยาเธอทานนมแล้วแต่ย <meter throws falling ENNIS> <ue> ังไม่ไ <nosso> ด <komm ens> ้ทานยาหลังเดี๋ยวพ่อจะทานกล้วยกับยานะคะสวัสดีค่ะ เป็นข้าราชการตพ .1 ของนางรอบุเรียมตำรวจไปพบแล้วคุณสารีอายุ46ปีฟ้าฝนว่านเธอไม่เกี่ยวจริงแต่ว่าคือมีชื่อนาสกุลไปตรงคนที่ตกอย่ในพื้นี่อระก เดี๋ยวพ่อจี่ยืนนีกันยุนี้กันนะก็คาดว่าจะมีประเด็นที่ตำรวจกำลังไลรายละเอียดึงที่มาที่ไปของความนนี้จะเป็นยังไง สวัสดคีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากคะ่ะขอบคุณ339ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากคะ่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภากกพแข็งแรงเง่นงดือนรวยนะคะขอบคุณที่เคาจอเ้าใจนะคะ9 2 9ิบเ้าใจ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณกิติยาลักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็กุหลาบหอมๆมยอแยะเลยขอบคุณมากค่ะอ้กุลาบได้มหอตมเยตรวสอบนี้เลเราตามดโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะให้กุหลาบมาอีกแล้วขอบคุณมากค่ะ <gie> อุ้ยจะบรรลุปเป้าแล้วอ,อุ้ยแปดหมอสวัสดีค่ะอุ้ยขอบคุณพิมกิตยาแนละพ่ <g up> อแม่นะคะให้ดอกกุหลาบมาบรรลุ <g up> เป้าแล้วขอบคุณค่ะบรรลุเป้าใหม่แล้วขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญถือกว่าแข็งแรงเฮงรวยนะคะขอบคุณมากค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยขอบสวัสดีค่ะพ่อทานนมแล้วนะคะพ่อจะทานยาก,กล้วยหลังอาหารพ่อจะพึ่งหลับนไะหบหลับต้องหลับต้องนอนรอก่อนนะ โอ้ยขอบคุณค่ะหัวใจส้มครบพันแล้วขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณเล็กกนกพรสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ Mm-hmm. Mm -hmm. I mm -hmm. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจให้หนึ่งพันใจขอบคุณค่ะ

Okay. Okay. <อ>สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสวัสด,ดีค่ะอขอบคุณที่เคาาใจให้นะคะอขอบคุณคุณกิติยาลักพ่อแม่นะคะ ให้หัวใจส่งมาแล้วก็กดกดไลค์กดแชร์ด้วยอุ้ยสวัสด,ดีจ้าออบยิ้มยิม้มออบยิ้มยิ้มมาแล้วเหรอสวัสด,ดีจ้าไม่กุ้ยติดตัวเปล่ากุ้ยเอาค่ะ น้ำพอแล้วนะมันมันลงหมดแล้วอะอ <c oughs> เก่งม,มากเก่งม,มาก่ะกยออกกดที่ติดไนออกตัวไม่เป็นไรนะคะขอให้แจ้งยอดให้แคจเิงกับเร้าหน้ที่ วส, ح. สวัสดีจ้าออบยิ้มยิ้มอู้ยขอบคุณนะให้ของขวัญมาสายรัดเข้ามือมาแล้วก็กดไลค์ด้วยขอบคุณมากค่ะ <c oughs> กินแล้วเรียบร้อยตากินนมแล้วตากินนมแล้วนะวัสดีจ้าขอบคุณที่ให้หัวใจส้มมาแล้วก็ของขวัญใส่รัดข้อมือขอบคุณค่ะฮะขอบยิ้มยิ้ม

เอาไปไหนเอาโมเดลทัางหลายไปดูความเพิ่นมากเรายังได้ประโยชน์ตอนนี้ใครมาเมืองไทยในความสวัสดีค่ะคุณโกเอกสวัสดีค่ะคุณ P ีเอสวัสดีค่ะคุณเฟงยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ <c oughs> ขอบคุณคุณกิติยาและพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให้กุลับมาบรรลุปเป้าเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เคาะจอเ้าใจให้ทุกท่านเลยะคะ่ะขอบคุณมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยใจขอบคุณค่ะพ่อดื่มนมแล้วพ่อดื่มนมแล้วนะคะ ก็ทานกล้วยกับยาแล้วรึเปล่าเช้าเดี <c oughs> ย๋ยวไปดูแม่หลังบ้านนะคะ <c oughs> พอ่อเดี๋ยวมาไปดู <c oughs> ไปดูแม่นะโ <c oughs> อ้มสเล็บอะอันนี้หเหมือนมีมีติดัมีสเลดอ่ะ มือนมีนิตเลยมืนมียาติดแฟนเลยออกยังออกยังออกยังออกยั้องไหนออกยังมนมียาติดนเม็ดหนึ่ง

ตอนเ้อเอเ้อเอเออเี้ยเนื่อนอ่ะเอนี่นีอันนี้อันนี้ออ้าน้ชสร้าตวีหมราการับาติดตามการเือกาเือนสอนยใช่รายยกระดเงินแทนองชายชิดวับหมายแทนพัวสะาน้ร้อยน่ี่แ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้าให้กำลังใจนะคะขออนุญาลงไลน์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขควเจริญสุขภาพแข็งแรงยงรวยนะคะ